ฝ่ายแดงโชคดี
นวดให้ติ
หนุ่ยกาแฟโบราณ
จ้า
PKP แสนชัยตัวเดียวกัน
มีจักบาทนี่
นะครับผู้ชกนี่เป็นเอกลักษณ์สอสมานกา
<laughs> เป็นหยัง
เจ็บ
เมน นะครับ
<laughs>
คู่นี้เดี๋ยวผมดูฟอร์มก่อนนะเพราะว่าฟอร์มล่าสุดของไอ้โชคดีวันนั้นถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันต่อยรายการเทป
<laughs> อุ้ยเหี้ย
ต่อยกับนักชกที่อยู่ใน
นวด
ตอนนี้ที่ยังชื่อดังที่สุดในตอนนี้ก็คือเจ้าโมฮอคได้นับเขาก่อนแล้วกลับมาโดนนับคืนแล้วก็แพ้คะแนนโมฮอค ล่าสุดเลยนะครับต่อยไว้วันที่
เป็นนักขี่กระเดียม
17 มีนา 64จดไว้นะ17
หันไป
มีนา 64ก็โควิดรอบที่3เนี่ย โควิดรอบ3มันมาเมษาและมวยหยุดอันนี้ต่อยไว้มีนา นะครับเจ้าโชคดีแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็แพ้น็อกยกที่3เอกวายุมกรุงเทพธนบุรีนะครับ นี่คือ2ไฟหลังนะครับไอ้ที่เหลือมันปี63นู่นนะครับมันไม่ต้องอ่านหรอกไม่มีประโยชน์
พอแล้ว
ส่วนเจ้าเอกลักษณ์สอสมานกาเมนปอพินพัฒน์สอสมานไทยมวยศรีเกตซ้อมอยู่สอสมาน
เอกลักษณ์
เจ้าของเงินตา
กาเมน เป็นแชมป์มวยรอบปูนเสือตัวที่18เป็นมวยเข่านะครับวงในเนี่ยลูกทีเด็ดคือลูกเข่ายัดไส้ แล้วก็ลูกศอกสั้นๆเนี่ยศอกถางป่าเนี่ยศอกฟันใกล้ๆเนี่ยทำได้ดีสำหรับเอกลักษณ์
เจ็บบ่นี่ เหยียดบ่
ไฟหลังของเอกลักษณ์เนี่ยต่อยไว้เนี่ย
บ่
ออกไว้บ่
วันนั้นต่อยแพ้น็อกยกที่3ครับปตักสยามซินบี้มวยไทยวันที่7 กุมภาพันธ์ 64ที่ช่องเจ็ดสีวันนั้นก็เป็นต่อไหลหนึ่งแล้วอ่ะ เอกลักษณ์อ่ะไอ้ทำท่าจะอยู่ทำท่าจะย่นทำท่าจะยุบ นะครับ ฟันศอกโชะเดียวเท่านั้น
ฟันศอกโชะเดียวเท่านั้น
นะครับ ท่านต่อตาค้าง วันนั้นถ้าจำมันได้
ท่านต่อตาค้าง
นะครับสำหรับเจ้าเอกลักษณ์ สรุปแล้วเนี่ย สภาพร่างกายเนื้อตัวเนี่ยผมว่าพอกันแล้ว
โอ้ยพ่อใหญ่
เพราะล่าสุดเนี่ยเจ้าเอกลักษณ์เนี่ยต่อยไว้ 7 กุมภาพันธ์
เจ้าก็ไปย่างให้มันใหญ่ใส่เนาะ
64ส่วนเจ้า โชคดีเนี่ยต่อยไว้วันที่17มีนา 64พอกันเลย ระบบหายใจเท่านั้นแหละครับของใครจะโตกว่ากัน
มือไปจมหีแมวมาแต่ไสนี่
โชคดีซ้อมอยู่ PK
ฮะ
สู้หัวจิตหัวใจดีแหละนะครับต่อยกับมวยดังๆในช่องเจ็ดสีเนี่ยต่อยมาแทบทุกตัว เตะขาต่อยหมัดล้วงหน้าล้วงท้องเป็นมวยที่หัวจิตหัวใจดี แต่ว่าสภาพร่างกายเนี่ยมวยหมัดมันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วคนปกติเร่งได้แต่ปลายๆหมัดยังไม่ค่อยดี
คือว่าล้วงหน้าล้วงท้องพะนะ
ล้วงท้อง
ซึ่งเป็นธรรมชาติอยู่แล้วพอมวยหมัดขึ้นมาเนี่ยเตะขาต่อย
ต่อยหน้าล้วงท้อง
บ่เฮ็ดจั่งใดต่อยหน้าพ่อ
หมัดขึ้นมามันก็ต้องเร่งต่อยเปิดเกมก่อนเลย
เชื่อเชื่อจั่ง
ติ
พอผ่านด่าน3ไปแล้วเนี่ยย่ำแย่แล้ว
ซี้ติ เป็นหยังคือต้องใส่แว่นตา
ส่วนเอกลักษณ์เนี่ยนะครับมวยเข่า
ฮะตี
ต้องบังหมัดบังขาก่อนแหละของโชค
คือต้องใส่แว่นตา
เหลี่ยมตา
ดีก่อน
เขาใส่เป็นหมู่อุ้ยอย่าไป
นะครับ บังหมัดบังศอกของโชคดีก่อนนะ จับได้เมื่อไหร่ถึงจะตีได้
มาเขาใส่เป็นหมู่
นะครับ3 4 5 เนี่ยคือแผนของเอกลักษณ์
เออ
ถ้าเล่นขึ้นมาร้องเล่นไม่เสียเปรียบก็ต้องไปที่โชคดีก่อนแล้วครับ
อื ม
มวยทรงนี้ถูกไหมนะครับเอกลักษณ์กว่าจะคว้าได้ตีได้
แม่บ่เห็นหุ่ง
ก็ลุ้นกันไปปลาย นะครับส่วนตัวเนี่ยผมชอบไปปลายของเอกลักษณ์เพราะว่าโชคดีเนี่ย
เล็บนี่ตัดแต่เหิงนี่ฮึ
มัน
เขาว่าสิพาไปร้านไปตัดเล็บขบบ่ไป
เจอ
มันสิได้เซา อุ๊ยขอโทษเด้อ เด้อ
เป็นหยัง
เขาว่าสิเล็มซื่อๆมันตัดเหี้ยนโพด เหี้ยนบ่ เจ็บบ่
บ่
มุมมันคือแหลมๆจั่งซี้วะ เอ้ย มันคือเซาเว้าล่ะบัดนี้
บ่มีคลื่น
บ่ตัดอ้อยเอาคลื่นไปนำติ
แม่น
เล็บอิหยังมาขี้ร้ายแท้บุ
หยุดนานนะครับแล้วก็เป็นมวยหมัด
เห็นบ่
ก็มันคู่ขี้แหละแต่ถ้าพูดถึงเรื่องหยุดนานผมว่าพอกัน อยู่ที่สภาพร่างกายแล้วล่ะ
เนาะ
นะครับ ว่าใครจะดีกว่าใครเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยก่อนที่จะหายไปก็ฟอร์มแพ้ลูดมหาราชด้วยกันทั้งคู่มีแต่แพ้น็อกกับแพ้คะแนนทั้งนั้นเลยของทั้งคู่คู่นี้ก็เล่นยากนะ
ข้างนี้เด็
ผมว่ามันต้องดูประกอบ
ตัดบ่ถนัดเฮ็ดอิหยังกองจ่องกองจ่อง
นะครับดูประกอบกันในสาย
โอ๊ย
นะครับก็ออกไปที่เอกลักษณ์แล้วกันนะครับคู่ที่3ในรายการนะครับที่จะเป็นคู่รอง
เอา เอาไปทำไม
นะครับมาถึงคู่4ปิดท้ายครับเป็นคู่ที่ เรียกมาเสริมแทนเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี้ย นะครับเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาสดๆร้อนๆเมื่อวานนี้เลยนะครับเมื่อวานนี้เลย นะครับ127 ปอนด์ครับมังกรทองศิษย์นายกทวีปตะพงศ์นะครับกับโฟกัสแอดสันป่าตอง มังกรทองนะมังกรทองมังกรทอง ผมเห็นรายการแวบๆนะแต่ผมจำไม่ได้
บ่อยากตัดดอกเธอโลดมันไป
ไวๆนี้แหละ นะครับเร็วๆนี้แหละ
ไงใส่ทั่วทีป
ที่ผ่านมาเนี่ยต่อยช่องไหนไม่รู้ผมจำไม่ได้ ส่วนโฟกัสแอดสันป่าตองเนี่ยเพิ่งชนะเจ้า
<laughs>
อืม
เฉียบขาด ที่ช่อง7ไม่น่าจะมีรายการ และเทียบอาวุธมวยกันเนี่ยมังกรทองมวยเข่าเปิดเกมช่วงหลัง ฟอร์มหลังนี่รู้สึกว่าจะมาแพ้ ไอวินใช่ไหมวินมรัตนบัณฑิตที่ช่อง7ใช่ไหมถ้าผมจำผิดขออภัยนะ
คนอิหยังขี้ร้าย
ส่วนโฟกัสเนี่ยนะครับ มีคนรู้นะครับ
อิหยัง
ต่อยกับต้มยำกุ้งใช่ไหม มังกรทองกับต้มยำกุ้งในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาใช่ไหม ช่อง 7หรือเปล่าหรือช่องที่ไหน
ต้มยำกุ้ง
มันมีรายการอยู่นะ มังกรทองเนี่ย นะครับในอาทิตย์ที่รอบอาทิตย์ที่ผ่านมาหรือเปล่าแล้วก็คู่ชกมีถอนเอาใครมีข้อมูลใส่กันเข้ามาเลย จะได้ช่วยวิเคราะห์ไปพร้อมกัน นะครับใครมีข้อมูลที่ถูกต้องนะที่คิดว่ามั่นใจนะใส่ลงมาหน่อยเดี๋ยวผมจะอ่าน นะครับเพราะว่าผมเห็นรายการแวบๆแต่ผมจำไม่ได้ว่ามันต่อยช่องไหนไอ้มังกรทองเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย
คนอิหยังพามานอนในรถตากแดด
มีไหมฮะมีใครรู้บ้างไหมเอาชัวร์ๆหน่อย
จั่งใดบ่ได้ออกจากบ้านบ่แม่นตีเหล็ก
ส่วนโฟกัสเนี่ยผมไม่เห็น
ว่าแต่ได้มา
ใช่ขึ้นป้ายเจอต้มยำกุ้งใช่ไหม
ว่าแต่ได้ออกจากบ้าน
มีคนบอกว่าขึ้นป้ายเจอต้มยำกุ้งเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสภาพการฟิตซ้อมเนี่ย
ไปหนี
ไอ้โฟกัสเนี่ย มันเพิ่งชนะไปเมื่ออาทิตย์ก่อน นะครับ
แว่นตาเก็บ
ซ้อมแหละแต่ว่าซ้อมบาง
ใกล้เต็มแล้ว
อาจจะซ้อมบาง คงไม่ได้ซ้อมเท่ามังกรทองเพราะมังกรทองมันมีรายการ
ตีเล็บพามาเบิ่ง อั่น
ถูกไหม ครับ
รถตัดอ้อยพี่น้อง หือ
แต่ว่าชนะมันแบบไม่เจ็บ
มันเก่าแล้วเอ้านี่
ไม่เจ็บตัวไม่ช้ำ
ไม่
เพชรโฟกัส
คุณวิทยานะครับบอกว่า
อยู่ป่าอ้อยคือเก่าพี่น้องมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
อยากจะถามว่าค่ายมวยสจ.โต้งปาจีนซ้อมที่ไหนครับ คือค่ายสจ.โต้งจริงๆเขาไม่มีผมตอบอันนี้ให้ก่อนนะ คนถามเข้ามาเยอะ
ไงคักพู้นน่ะ
ค่ายมวยสจ.
กากอ้อยตก
โต้งเนี่ยเขาไม่มีเป็นหลักเป็นแหล่งเป็นที่ซ้อมเองเขาไม่มี ส่วนมากมวยเนี่ยนะครับสมัยเนี่ยเขาจะไม่ทำค่ายเอง
สิเต็มแล้ว
นะครับไม่ว่าจะเป็นน้าอูอุดรเสียไก
อ้อยมันห่างติ อ้อยมันห่าง
หรือว่าหน้าเสือใหม่ๆเนี่ยทุกวันเนี่ยที่มีตัวเงินมาเล่นเยอะๆเนี่ยเขาจะไม่ทำค่ายเอง
เบิ่งว่า อ้อยน้ำท่วม
เขาจะไปสนับสนุนค่ายเหมือน